นิทานชาดก จากพระไตรปิฎก พระเจ้าห้าร้อยชาติ เรื่องที่สอง มังสชาดก วาทธรรมของพรานป่า นายพรานเนื้อคนหนึ่ง เข้าป่าล่าสัตว์ ได้เนื้อมามากมายก่ายกอง จนต้องนำใส่รถ ไปขายในตลาด เมื่อขับรถมาถึง ทางสองแพร่ง ที่นอกประตูเมือง ที่นั่น มีศาลาพักข้างริมทาง หลังหนึ่ง ในขณะนั้น ลูกชายเศรษฐี ชาวเมืองพาราณสี สี่คน นั่งคุยกันอยู่ ด้วยเรื่องสัพเพ เหระต่างๆ ชายทั้งสี่เมื่อเห็นนายพราน บรรทุกเนื้อมาเต็มรถ ก็คุยโอ้อวดกันว่า ตนสามารถจะขอแบ่งเนื้อ จากนายพรานคนนี้ ได้ แล้วลูกเศรษฐี คนที่หนึ่ง ก็ออกไปแสดงฝีมือ ด้วยการเข้าไปทักทายว่า เฮ้ย นายพราน ข้าเป็นลูกเศรษฐีในเมืองพาราณสี เอ็งจงมอบชิ้นเนื้อให้ข้า สักชิ้นหนึ่งแล้ว แล้วเอ็งจึงจะสามารถ ขายเนื้อในเมืองนี้ ได้อย่างสบายใจ นายพราน ฟังแล้วไม่สบายใจ จึงหยุดรถ กล่าวโต้ตอบว่า ธรรมดา การจะขออะไรจากผู้อื่น ผู้ขอ ต้องรู้จักใช้คำที่น่ารัก น่าฟัง แต่คำพูดของท่าน ช่างหยาบคายเสียนี่ก็ไร รถเลอะอย่างกับพังผืด ของสัตว์ ดังนั้น ข้าให้พังผืดแก่ท่าน ก็แล้วกัน ว่าแล้ว ก็เอามีดเฉือนเนื้อ พังผืด มอบให้ลูกชายเศรษฐี คนที่หนึ่งไป จากนั้น ลูกชายเศรษฐี คนที่สอง ขอร้องขอ ได้ขอร้อง ร้องขอบ้างว่า พี่ชาย ฉันอยากได้ชิ้นเนื้อสักชิ้นหนึ่ง พี่ชายช่วยเฉือนให้ฉันบ้างสิ นายพราน ฟังแล้วพอใจ ยิ้มออกมาพร้อมกับกล่าวว่า คำว่าพี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว เป็นเหมือนอวัยวะของพวกเรา เปรียบได้กับแขนขาของเรา ฉะนั้น ท่านจะได้แขนและขาของสัตว์กับคำพูด ว่าแล้วนายพรานก็หยิบขาสัตว์มอบให้ลูกชายเศรษฐีคนที่สองไป ลูกเศรษฐีคนที่สามออกไปแสดงฝีมือ ไม่รอช้า ว่า พ่อจ๊ะ พ่อจงให้ชิ้นเนื้อแก่ฉันบ้างเถิดนะครับ นายพรานฟังแล้วชอบใจ หัวเราะออกมาเสียงดัง พร้อมกับกล่าวว่า ลูกที่เรียกบิดาว่าพ่อ ย่อมทำให้หัวใจของพ่อหวั่นไหว คำพูดของท่านยกให้เราสำคัญ ดังเช่นหัวใจ ดังนั้นเราจะให้เนื้อหัวใจแก่ท่าน ท่านจงมารับเนื้อไป ว่าแล้วก็เฉือนเนื้อหัวใจ มอบให้แก่ลูกชายเศรษฐีคนที่สามไป สุดท้ายลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ก็เดินตรงเข้าไป ขอเนื้อ เข้าไปถึงรถนายพลาน แล้วกล่าวอย่างคนสนิทสนมกันว่า สหายเอ๋ย ฉันอยากจะขอชิ้นเนื้อของท่าน สักชิ้นหนึ่ง ท่านจะให้ฉันได้บ้างไหม นายพลานฟังแล้วชอบใจมาก เอามือตบอกหัวเราะร่า กล่าวขึ้นด้วยความพอใจว่า บ้านที่ขาดมิตรสหาย ย่อมเงียบเหงา เหมือนป่าไร้สัตว์ คำว่าสหาย เป็นเหมือนทรัพย์สมบัติทั้งปวงในบ้านเรือน ดังนั้น เนื้อทั้งหมดในรถนี้ เราจะมอบให้ท่าน แต่เพียงผู้เดียว มาเถอะสหาย เราจะไปส่งให้ถึงบ้านสหายเลยทีเดียว กล่าวดังนั้นแล้ว นายพลานก็ให้ลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ขึ้นรถแล้วนำไปส่งถึงบ้าน เมื่อถึงที่แล้ว ก็ขนเนื้อ ลงจากรถ มอบให้ลูกชายเศรษฐี คนที่สี่ไปทั้งหมด ลูกชายเศรษฐี คนที่สี่ ก็ตอบแทนบุญคุณเขา ด้วยการให้การนับถือ ดังมิตรภาพ และได้ให้เขา พาลูกเมียนำครอบครัว มาอยู่ด้วยกับตน มาเสวยสุข บนกองสมบัติด้วยกันอย่างเป็นสุข ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า คำพูดทำให้คนเราได้ดี ได้ชั่ว จะได้ดี ได้ชั่ว เพราะ คำพูด พุทธศาสนสุภาษิต ประจำเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ควรเปล่งวาจาไพเราะ ที่มีประโยชน์